The Boss ยอดทีมจาก Crazy Gang ถูกเชื่อมโยงแบบที่สุดจะช็อกกับการสลับมาควบทีม Alpine เอฟ วัน ดาวิเด บิวิโอ บุรุษผู้กอบกู้ซูซูกินะครับในรายการ MotoGP ในฤดูกาล สองพันยี่สิบ มีความเชื่อมโยงที่สุดจะช็อกกับชาว Crazy Gang และเหล่า People ที่กำลังอยู่ในโมเมนต์สุดฟินกับการคว้าแชมป์มาสดๆร้อนๆ แต่ข่าวของ The Boss นั้นกำลังถูกเชื่อมโยงว่าจะย้ายไปรีแบรนด์ให้กับทีม Alpine Formula วัน ยอดบอสจาก Crazy Gang นั้นนะครับได้รับการยกย่องอย่างมากใน MotoGP กับความสำเร็จของเขากับ Suzuki หลังจากที่ปั้นความสำเร็จหลายรายการให้กับ Yamaha เหมือนกัน แม้ว่าจะยังไม่เป็นที่แน่ชัดนะครับว่ายอดบอสจะ say goodbye จาก Crazy Gang หรือไม่ แต่แหล่งข่าวระบุว่าการย้ายไปรับตำแหน่งนี้นะครับเป็นถึงตำแหน่งอาวุโส การคาดเดานั้นนะครับเป็นการจัดตั้งทีมใหม่นะครับให้กับ Alpine ที่กำลังพิจารณากับบอสคนปัจจุบันนะครับอย่างไซริล เอไบเบิลนะครับที่จะถูกโยกย้ายไปรับบทบาทอาวุโสในองค์กรเอพาย นั่นมันจะเปิดโอกาสให้ผู้อำนวยการอย่างมาชิน บัตโคสกี้ที่จะเข้ามารับตำแหน่งหัวหน้าทีมนะครับโดยบริวิโออาจจะได้รับตำแหน่งถึง ซี อี โอ ในมุมมองที่กว้างขวางมากขึ้นนะครับกับการบริหารทีม Alpine เอฟ วัน ทีม Alpine เอฟ วัน นะครับอยู่ภายใต้การผลักดันครั้งใหม่นะครับจากลูก้า เดมิโอ ซี อี โอ ของ Renault ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความปรารถนาของเขาเองนะครับที่จะสร้างความแข็งแกร่งให้กับรถสัญชาติฝรั่งเศส เมื่อปีที่แล้วนะครับเขาได้รับอนุมัติแผนการที่จะเปลี่ยนชื่อทีมนะครับเป็น Renault ส่วนตัวไซริล อบอลโบนะครับ ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเขาบอกว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องทำนะครับคือการพัฒนาเครือข่ายอีกอย่างคือการเรียกใช้ทีม Formula วัน ดังนั้นคุณต้องมีคนที่พาเราไปได้ บริวิโอเป็นผู้จัดการทีมของผู้ผลิตในรถในญี่ปุ่น ขณะที่เฟียสได้รับการสนับสนุนตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันสิบ โดยที่เดมิโอรับตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาดของบริษัท รถยนต์บนท้องถนนของอิตาลี บริวิโอเกิดในอิตาลีและบริวิโอเริ่มต้นอาชีพกับยามาฮ่าในการแข่งขัน World Superbike Championship ในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ บริวิโออยู่กับผู้ผลิตรถญี่ปุ่นเมื่อย้ายมา MotoGP ใน สองพันสอง และดาวิเด บริวิโอนะครับมีส่วนสำคัญที่ช่วยให้วาเลนติโน รอสซี่ย้ายมาที่ยามาฮ่าตั้งแต่ปี สองพันสี่ โดยวาเลนติโน รอสซี่นะครับจบปัญหาทุกอย่างของยามาฮ่าที่มีมาช้านานนะครับที่ย้อนหลังไปถึงปี หนึ่งเก้าเก้าสอง เลยทีเดียวนะครับและตอนนั้นนะครับดาวิเด บิวิโอนะครับอยู่ที่ยามาฮ่านะครับในตำแหน่งผู้จัดการทีมของยามาฮ่าจนถึงปี สองพันสิบ เมื่อเขาออกจากทีมไปพร้อมกับวาเลนติโน รอสซี่นะครับเพื่อไปทำงานแบบเป็นสตาฟอย่างใกล้ชิดนะครับของ The Doctor ในซุ้มของดูคาติดาวิเด บริวิโอนะครับตัดสินใจกลับสู่ตำแหน่งในทีมอย่างเป็นทางการในปี สองพันสิบสี่ เพื่อเข้ารับบทบาทนะครับในหัวหน้าทีมของซูซูกิในขณะที่เตรียมพร้อมสำหรับการกลับมาหวดล่าแชมป์แบบเต็มเวลาในปี สองพันสิบ สิบห้า หลังจากที่ช่วยทีมคว้าชัยชนะในการแข่งขันครั้งแรก ที่เป็นของมาวริกวินยาเลสนะครับของซูซูกิในปี สองพันสิบหก นับตั้งแต่การกลับมาก็มีความก้าวหน้าที่ดีขึ้นมากๆนะครับ บริวิโอนำทีมไปสู่การแข่งขันชิงแชมป์ของทีมและของนักแข่งเมื่อปีที่แล้ว ขณะที่แชมป์โลกคนล่าสุดนะครับอย่างจวนเมียได้รับตำแหน่งแชมป์หลังจากการต่อสู้อันน่าตื่นเต้นตลอดฤดูกาล ในขณะที่การย้ายไปที่ เอฟ วัน นะครับของดาวิเด บิวิโอจะเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจ แต่เขาก็มีประวัติศาสตร์ร่วมกับลูก้าเดมิโอ เมื่อมีการทำงานควบคู่กันนะครับสองคนนี้ มันจะแสดงให้ยามาฮ่าเห็นแล้วนะครับว่าพวกเขามีศักยภาพ ไปโกรธอะไรยามาฮ่าหรือเปล่าครับ และล่าสุดนะครับมีข่าวออกมานะครับว่าเจ้าตัวนะครับก็คือลุงเดดาวิเดบิวิโอนะครับออกมาให้สัมภาษณ์แล้วนะครับ ออกมายอมรับแล้วว่ามันคือความจริงครับกับการที่เขาย้ายไปร่วมทีม Alpine เอฟ วัน นะครับ ซึ่งเขาให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า จู่ๆความท้าทายและโอกาสในทางวิชาชีพใหม่ๆ มันก็เข้ามาหาผม และในที่สุดผมก็ตัดสินใจยอมรับมัน มันเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากมาก สิ่งที่ยากที่สุดก็คือการตัดสินใจออกจากกลุ่มบุคคลที่ยอดเยี่ยมที่ผมร่วมงานมาด้วย ตั้งแต่ที่ซูซูกิกลับมาเริ่มต้นกับ MotoGP อีกครั้ง หมายถึงตอนที่เริ่มกลับมาในปี สองพันสิบสี่ และ สองพันสิบห้า นะครับ มันเป็นอะไรที่ยากที่จะบอกลาทุกคนที่ช่วยกันสร้างทีมที่ยอดเยี่ยมในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แต่ขณะเดียวกันผมก็รู้สึกถึงแรงจูงใจอย่างมากกับความท้าทายใหม่ที่รออยู่ ซึ่งนี่คือส่วนสำคัญที่ผมต้องตัดสินใจว่าผมจะไปต่อกับซูซูกิหรือเริ่มต้นกับประสบการณ์ครั้งใหม่อีกครั้ง การคว้าแชมป์ MotoGP จะปักอยู่ในประวัติศาสตร์ของซูซูกิ และมันจะเป็นจุดที่พิเศษที่สุดในความทรงจำของผมเสมอตลอดชีวิต ผมขอขอบคุณผู้บริหารซูซูกิทุกคนอย่างที่สุดสำหรับความเชื่อมั่นที่มีในตัวผมเสมอมาตั้งแต่เริ่มต้น อยากจะขอบคุณทุกคนในโปรเจกต์ MotoGP ทั้งที่ประเทศญี่ปุ่น และในทุกเครือข่ายของการแข่งขัน นักแข่งทุกคนที่เคยร่วมงานกันมา โดยเฉพาะโจอันเมียและอเล็กซ์รินที่ทำผลงานในซีซั่น สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาได้อย่างยอดเยี่ยม การที่โจอันเมียคว้าแชมป์โลกได้สำเร็จมันเป็นความฝันที่เป็นจริงสำหรับผม และสำหรับทุกคนที่ทำงานอย่างหนักร่วมกันมาตลอด ผมขอให้สิ่งที่ดีที่สุดเกิดขึ้นกับซูซูกิ และหวังว่าพวกเขาจะมีผลงานที่ดีขึ้นในอนาคต และผมจะเป็นแฟนของซูซูกิตลอดไป ดาวิเด บีวิโอ ครับนี่ก็เป็นการออกมาให้สัมภาษณ์ครั้งล่าสุดนะครับกับการยอมรับว่าลุงเดดาวิเดบิวิโอนี้นะครับได้ย้ายไปเป็นหัวหน้าทีม เอฟ วัน นะครับในทีม Alpine เอฟ วัน นะครับ ที่เขาต้องการที่จะหาประสบการณ์ใหม่ๆนะครับประสบการณ์ที่ท้าทายสำหรับตัวเขาเองนะครับเขาบอกว่ามันยากที่จะยอมรับมันนะครับแต่ว่าเขาก็ต้องหาอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตเขานะครับ แล้วก็ยังกล่าวถึงความทรงจำที่ผ่านมานะครับแล้วก็ ยังขอบคุณ ทีมงานทุกคนทีมงานสตาฟทุกคนนะครับทุกคนที่เคยได้ร่วมงานนักแข่งทุกคนที่เคยได้ร่วมงาน และ ยังกล่าวถึงแชมป์โลกคนล่าสุดนะครับ ที่อาจจะเป็นหัวแก้วหัวแหวนเลยก็ได้นะครับ ในการปั้นเขาขึ้นมาอย่างโจอันเมียที่เพิ่งคว้าแชมป์สดๆให้กับตัวเขาเอง แล้วก็ตัวทีมซูซูกิ ก็ดูแล้วน่าจะเป็นความภาคภูมิใจ อย่างที่สุดนะตอนนี้นะครับของลุงเด ก็ น่าดูแล้วน่าจะรักทีมซูซูกิมากๆนะครับ เขาบอกว่าเขาจะเป็นแฟนซูซูกิตลอดไป ก็ได้พบก็ต้องได้จากเป็นเรื่องธรรมดาครับกลิ่นอะไรก็ตามที่มันเป็นกลิ่นที่หอมหวน ไม่ช้านานมันก็จะจางลงครับ สุดท้ายแล้วทีมซูซูกิจะหันหน้าไปทางไหนนะครับ จะลงล่าแชมป์โดยที่ไม่มีลุงเดย์ได้อีกหรือเปล่าก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทีมซูซูกิแล้วก็ลุงเดย์นะครับในการไป เอ่อเป็นหัวหน้าทีมหรือว่าไปบริหาร ทีมอัลพายนะครับฟอร์มูล่าวันนะครับในฤดูกาลปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ขอให้ลุงแกโชคดีนะครับ ลุงแกมีความพยายามสูงมาก เราก็เห็นได้จากการที่ลุงแกมาทำทีมซูซูกินะครับทำทีมไม่กี่ปีนะครับก็สามารถประสบความสำเร็จได้ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆครับสำหรับลุงเดย์ ตอนอยู่กับรอสซี่ก็ ไม่ใช่เล่นๆเลยครับต้องบอกว่าแกเก่งมากๆที่ช่วยให้ The Doctor เป็นต้องบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ช่วยให้ The Doctor ประสบความสำเร็จ แล้วก็ไปดูกติด้วยกันก็ต้องบอกว่าแป๊กทั้งคู่ครับแล้วก็ทำการแยกย้ายกัน ก็เป็นเรื่องเศร้านะครับสำหรับ The Crazy Gang นะครับหรือว่าเรา People Fan Club ทั้งหลาย ของ Suzuki ก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปครับคนที่จะมากุมบังเหียนอาจจะทำได้ดีกว่าลุงเดย์ก็ได้หรือว่าอาจจะ แย่กว่าลุงเดย์ก็ได้อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับก็เป็นกำลังใจให้ The Crazy Gang ตรงนี้ด้วยครับ ครับนี่ก็เป็นข่าวที่ผมจะมาอัปเดตให้ทราบกันในวันนี้นะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ตอนนี้ก็ไวรัสโคโรนาก็กลับมาระบาดในบ้านเราแล้วนะครับหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้านนะครับแล้วก็ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ